สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือคลิปหนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ เดือนนี้ตลอดทั้งเดือนจนถึงเดือนหน้านะครับเราก็จะเป็น episode นะครับเป็น EP ต่างๆ1ถึง48เลยนะฮะในเรื่องของเทคนิคการเป็นนักพูดที่ดีครับ วันนี้เป็น EP ที่19แล้วนะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้เป็นเรื่องของดวงตาใช่ไหมครับวันนี้เป็นเรื่องของศีรษะกับการพูดครับ ทุกท่านฮะใครจะเชื่อนะครับว่าเฮ้ยไอการพูดจาการสนทนาการเป็นผู้ดำเนินรายการหรือเป็นนักพูดเนี่ยศีรษะมันจะมาเกี่ยวด้วยหรอ ศีรษะมันออกเสียงไม่ได้นะ แต่เชื่อไหมฮะทุกท่านครับ ศีรษะหรือว่าเฮดของเราเนี่ยไอหัวของเราเนี่ยนะครับมองเห็นแต่ไกลเนี่ยมันมีผลมากๆเลย หากท่านเคยชมภาพยนตร์อินเดียเนาะท่านสังเกตไหมครับเวลาเขาพูดเนี่ยศีรษะเขาก็จะโยกสั่นคลอนไปด้วยเนาะสมัยเล็กๆนะครับผู้พูดหรืออาจารย์หน่องเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาจะต้องส่ายหน้าอ๋อจริงๆแล้วมันแปลว่าเห็นด้วยเห็นไหมครับ หากเราสังเกตชาวยุโรปหรืออเมริกันเนี่ยเวลาเขาเจรจาตกลงเนี่ย ศีรษะของเขาก็มีส่วนประกอบด้วยนะฮะภาพยนตร์ต่างชาติภาพยนตร์ฝรั่งนะฮะหนังที่แบบมีชื่อเสียงเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าการแสดงออก ของนักแสดงเนี่ยศีรษะก็เป็นองค์ประกอบสำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามนุษย์เราทุกครั้งที่มองใครเนี่ยเราต้องมองไปที่ใบหน้าและไอ้ใบหน้ามันก็อยู่ที่ศีรษะของผู้คนนะเนาะซึ่งหัวในภาษาพูดเนี่ยหรือศีรษะในภาษาสุภาพเนี่ยนะครับจริงๆมันก็สุภาพทั้งคู่แหละทั้งหัวทั้งศีรษะเนี่ยมันมีความสำคัญจริงๆนะ เวลาเราไปคุยกับใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาโยกหัวหลบซ้ายขวาตลอดเราก็เวียนหัวเหมือนกันนะ แต่ถ้าศีรษะเขาตั้งตรงนิ่งแล้วมองมายังเราเนี่ยแล้วก็แสดงออกผ่านดวงตานะฮะ สีหน้ารอยยิ้มนะฮะขนาดย่นจมูกยังมีผลต่อความรู้สึกของมนุษย์เลย ท่านคุยกับใครแล้วท่านลองย่นจมูกทำท่ารังเกียจสิฮะการสนทนาครั้งนั้นนี่ไม่บรรลุผลนะแทนที่จะได้มิตรภาพกลับทำลายสัมพันธภาพลงอย่างสิ้นเชิงเลยเห็นไหมฮะดังนั้นครับทุกท่านนะฮะ ศีรษะกับการพูดเนี่ยจึงมีส่วนสำคัญดังต่อไปนี้ครับ การเป็นนักพูดที่ดีนอกจากบุคลิกภาพร่างกายของผู้พูดแล้วศีรษะถือได้ว่าเป็นจุดศูนย์รวมของดวงตาทุกคู่ของผู้ฟังที่มองมายังเรานะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์รวมตั้งแต่ดวงตาของเราริมฝีปากของเราใบหน้าของเราพลังเสียงที่เปล่งออกนะฮะ ถ้าอยู่บนโพเดียมเขาก็มองมาเลยที่โพเดียม ตัวช่อดอกไม้ที่ประดับไมโครโฟนนะฮะการแต่งกายแน่นอนฮะเขามองมาที่ศีรษะที่ใบหน้าเราเนี่ยแหละ ดังนั้นระหว่างพูดครับ ผู้พูดควรที่จะทำศีรษะเอียงเล็กน้อยนะฮะเพื่อเป็นพวกเดียวกันกับผู้ฟังนะครับเป็นการแสดงออก หากท่านเคยสังเกตนะท่านเคยเห็นตัวของหมาน้อยแมวน้อยๆนะฮะเวลาหมาน้อยแมวน้อยเนี่ยเวลาเขามองมนุษย์อย่างเราเนี่ยแล้วเขาเอียงศีรษะทำท่าฉงนเนี่ยเรายังมีความรู้สึกแบบเอ็นดูรักใคร่เลยนะว่าไอ้เจ้า สัตว์น้อยตัวนี้นี่มันน่ารักนะฮะไม่แตกต่างกันครับมนุษย์ก็ถือว่าเป็นสัตว์ของสัตว์สังคมนะฮะเป็นคนเนี่ยแหละเป็นมนุษย์เนี่ยแหละแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ยังมีสัญชาตญาณ การที่เขาเห็นใครนะฮะมีการเอียงศีรษะบ้างเล็กน้อยเนี่ยมันเป็นการรู้สึกเป็นกันเองมากยิ่งขึ้นนะครับดีกว่าแข็งขืนตั้งตรงนะฮะซึ่งหากเราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นการฝึกทหารเนี่ยเขาจะตัวตรงนะฮะดวงตาเขม็งกล้าวนะฮะอันนั้นเขาต้องทำตามระเบียบวินัยของเขานะครับเป็นข้อบัญญัติเป็นสิ่งที่ต้องกระทำตามระเบียบวินัยของการเป็นทหารตำรวจหรือข้าราชการ แต่หากเราเป็นนักพูดนะฮะมีศีรษะเอียงนิดนึงนะครับเป็นพวกเดียวกับเขาใช่ไหมครับในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราระหว่างพูดเนี่ยเรามีศีรษะที่ตั้งตรงสง่างามนะฮะเพื่อที่จะเน้นย้ำให้การพูดของเรานั้นทรงพลังอันนี้ควรทำครับ ถ้าเราจะสะกดผู้คนหรือผู้ฟังเนี่ยด้วยคำพูดอันทรงพลังของเราใช่ไหมครับเราจะต้องมีศีรษะที่ตั้งตรงนะฮะนั่นหมายถึงเป็นคนที่จริงจังนะฮะเนื้อหาอันนี้นะชัดเจนนะครับ ในขณะเดียวกัน ระหว่างการพูดครับ ผงกศีรษะให้พองามเพื่อแสดงอาการรับรู้เห็นด้วยคล้อยตาม ผู้ฟังทุกท่านเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ ทุกครั้งที่เราพูดอะไรในห้องประชุม แล้วมีผู้ฟังเนี่ยไม่ว่าจะนั่งข้างๆหรือตรงกันข้ามเนี่ยนะครับ เขามีอาการแสดงออกด้วยการผงกศีรษะ เหมือนกับว่าเขาเห็นด้วยเห็นลักษณะแบบยอมรับอย่างเงี้ยฮะพร้อมจดบันทึกไปด้วยเราจะมีความรู้สึกชอบบุคคลท่านนั้นทันทีท่านว่าจริงไหมตัวอาจารย์หน่องนี้เป็นประจำนะฮะทุกครั้งที่ไปจัดบรรยายจัดการสัมมนาไม่ว่าจะการทำเวิร์กช็อปจัดห้องประชุมห้องเรียนเนี่ยให้เป็น ลักษณะของ U shape นะฮะเหมือนเป็น meeting room เนี่ย ผู้เข้าร่วมสัมมนา แต่ละท่านเมื่อมีการจดบันทึกและผงกศีรษะระหว่างที่อาจารย์หน่องบรรยายหรือให้มีการแสดงออกร่วมกันเนี่ยแม่เรารู้สึกเราชอบบุคคลท่านนี้จังเลยนะครับมันเป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ครับแต่ทุกครั้งที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ หากเราเห็นบุคคลที่อยู่ตรงกันข้ามหรืออยู่เคียงข้างหรือผู้เข้าร่วมเนี่ยเขาส่ายหน้าส่ายศีรษะและเบะปากเล็กๆนะฮะ เราจะมีความรู้สึกไม่ชอบไอ้เจ้าหมอนี่ขึ้นมาทันทีเลยอันนี้หมายถึงถ้าหากว่าไม่ผ่านการฝึกฝนมามากพอนะครับมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับเมื่อเจอใครส่ายศีรษะส่ายหน้าเบะปากเบ้ปากนะฮะแล้วยิ่งเปล่งเสียงออกมาในเชิงไม่เห็นด้วยหรือเขาเรียกว่า ทะลุกลางปล้องนะฮะแหกปากดังรั่นแล้วก็ใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมโอ้โหเหมือนมันจะเป็นศัตรูกันขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมฮะดังนั้นครับระหว่างการพูดเนี่ยหากเราผงกศีรษะให้พองามแสดงอาการรับรู้นะครับมีถ้อยคำต่อประโยคมีการ action หรือแสดงออกด้วยการจดบันทึกในถ้อยคำหรือ keyword ที่มันสำคัญเนี่ยครับมันจะสร้างมิตรภาพได้อย่างประหลาดเลยนะแล้วคนในห้องประชุมก็จะมีความรู้สึกชื่นชอบชื่นชมบรรยากาศดีแนวคิดสร้างสรรค์ปรากฏเห็นไหมฮะมันก็จะนำพาองค์กรธุรกิจหน่วยงานของเราเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างทรงพลังและมีคุณภาพครับ ต่อมาระหว่างพูดเนี่ย หากใช้ศีรษะร่วมอย่างเหมาะสมในแต่ละเนื้อหาของการพูดครับ จะสร้างการรับรู้การตื่นตัวและก็น่าติดตามตลอดเวลาแปลกไหมฮะ นี่แหละครับศีรษะกับการพูดอะสมัยก่อนตัวอาจารย์หน่งเองก็ไม่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะเราก็คิดว่ามันจะไปสำคัญอะไร ศีรษะกับการพูดพูดมันอยู่ที่ปากเนาะศีรษะมันอยู่ที่มันเป็นหัวเนาะมันเป็นศูนย์รวมนะสมองก็อยู่ที่ศีรษะ หูก็ใช้ฟัง ตาก็ใช้ดูจมูกก็ใช้ดม ปากก็ใช้พูดฟันก็ใช้เคี้ยวลิ้นก็เอาไว้ลิ้มรสเห็นไหมฮะลำคอก็เอาไว้เปล่งออกมามันจะไปเกี่ยวอะไรน้อนะฮะนั่นคืออดีตเนาะแต่พอผ่านการฝึกฝนอบรมเรียนรู้มีการ role play มีการฝึกแสดงออกมีการเวิร์กช็อปมีการได้อะไรโอ้โหคราวนี้เห็นชัดเลยครับว่าไอ้ศีรษะเราเนี่ยแหละมันจะเป็นตัวนำพาผู้คนให้คล้อยตามเราได้อย่างทรงพลังเห็นไหมครับฉะนั้นครับการเป็นนักพูดคุณภาพเนี่ยการให้ความสำคัญนะครับไหนๆใครๆก็มองมายังเราแล้วเนาะมันเป็นศูนย์รวมของทุกสรรพสิ่งแล้วที่เขาจะต้องจ้องมองเนี่ยให้ความสำคัญกับเขาดีกว่านะครับและที่สำคัญนะฮะนอกจากหัวใจในร่างกายของมนุษย์แล้วศีรษะก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะครับที่พูดตรงๆนะเราต้องดูแลเขาอย่างดีเลยล่ะเพราะว่าถ้าพูดกันแบบยังไงดีล่ะนิ้วขาดแขนด้วนเนี่ยก็ยังไม่สำคัญเท่าคอขาดนะฮะมันอันตรายมากเลยฉะนั้นครับเราต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีทุกท่านครับการพูดดีนั้นฝึกได้จริงๆนะครับการที่เราพูดเป็นมันทำให้วิถีชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงนะฮะทุกคำพูดของเรานั้นน่ะมันมีพลังการพูดของเราจะพูดได้เป็นล้านๆคำนะฮะพูดเป็นแสนๆบทความพูดเป็นหมื่นๆนะฮะเป็นพันๆถ้อยคำหรือประโยคต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าเรามีจิตใจที่ดีมีความคิดที่สร้างสรรค์อยู่ในนั้นอยู่เสมอเนี่ยนะครับมันจะดึงดูดทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเนี่ยแหละนะครับฉะนั้นเข้าสู่ EP ที่ 19 ร้อยเรียงกันมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ถึงวันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ 19 สิงหาคม 2564 เราก็ยังคงอยู่ในหมวดหรืออยู่ในหมวดของการพูดการสื่อสารโดยมีองค์ประกอบที่สำคัญทุกท่านครับอวัยวะทุกชิ้นของความเป็นมนุษย์มีผลต่อการรับรู้ของผู้คนในสังคม แต่สิ่งที่จับต้องไม่ได้ก็คือความรู้สึกอารมณ์และจิตใจของเราเนี่ยแหละมันจะเป็นตัวนำพาโดยมีศีรษะเนี่ยแหละครับเป็นจุดศูนย์กลางเป็น center เป็นแกนกลางที่จะทำให้ผู้คนนั้นเนี่ยเขาได้สัมผัสเขาได้เห็นและเขาได้ลิ้มรสในสิ่งที่เรากำลังจะสื่อทุกท่านครับความสุขของการเป็นผู้ถ่ายทอดคือการนำเรื่องราวดีๆผ่านเข้ามาในสมองของเราจิตใจของเราเนี่ยได้คิดได้คำนวณได้นำมาผูกการรวบรวมเรียบเรียงร้อยเรียงและเล่าเรื่องนะฮะถือว่าเป็นส่วนสำคัญยิ่งดังคำกล่าวที่ว่าทุกครั้งที่จะพูดขึ้นต้นต้องตื่นเต้นตรงกลางที่ต้องกลมกลืนตอนจบต้องจับใจนะฮะพูดเมื่อไหร่ใครก็ฟังครับ ขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านที่ฟังมาถึงวินาทีนี้นะครับสิ่งเหล่านี้หากเห็นว่ามีคุณค่าต่อผู้คนในสังคมโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนด้วยจิตอันบริสุทธิ์ครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ